สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาอยู่กับจานแจ็คถิ่นอุบลแบนด์นะครับมื้อนี้สิรีวิวกลองเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
กลองเอาเริ่มจากไหนครับก่อนจานแจ็คครับ
เริ่มจาก snare ก่อนครับ snare เป็น
snare ครับผม
snare เล็กครับ snare เล็ก
ของหยังครับของหยังครับ
ของอันเอียงวะ
CMC
ผมกับบ่ฮู้คือกันผมบ่ค่อยเก่งเรื่องนี้ผมจะว่าเป็น snare เล็กครับ2,500นารีโมPower
<laughs> ครับผม
Stroke ครับ Power Stroke สีแดง
ครับผม ครับผม
แค่นี้ครับ snare
ต่อมาครับผม
tom หนึ่งก็เป็นของ งานของซุ่มดำครับทอมหนึ่ง นาปกติครับ ทอมสองก็เป็นน้ำมาน้ำกวางแหละครับแอดครับกองแอดนารีโม Power Stroke คือกันสิลบเบิดละ
ของแอดครับนารี โมครับผม ครับผม <laughs>
อันนี้คือกันครับรีโมคือกันครับ
ปอทอมนะครับผม
ฟอทอมครับ
ปอทอมรีโมครับให้แฮดนะครับจานแจ็คครับ
hi-hat เป็นของ เอียงวะ
ของยังอ่ะสเตอร์ลิง
ของยังผมกับหู เออสเตอร์ลิงครับ
ครับผม
มันลบออกไปแล้ว
<laughs> บอกว่าอะไร
อันนี้เป็นแซสโล โอลินนะครับโอลินสเปซ
สเปดนะครับ
อันนี้เป็น10 นิ้วครับ10 นิ้ว
นี่10 นิ้ว
อมอน
ครับผม
อมอน10 นิ้ว
หยังครับ
อันนี้
<laughs>
แสใส่ของอิงกีครับ
จริงๆครับ
เงินบาลายใส่ตามงบครับอิงกี
ถึงเบิร์ดเลยนะครับ
อิงกี16 นิ้วครับ
ครับผม
สายมือเนี่ยเป็นอาแปะครับ
อาแปะครับ
18 นิ้ว
ครับผม อาแปะครับขามือครับไหล่ครับ
ไล่ครับนี่เป็นของพายครับ20 นิ้ว
ครับผม
เสียงกับโอเคครับเสียงผมมักอยู่
ครับผม
แสนี่เป็นแสอิงกีคือกันนะครับ
18ครับ
18 นิ้ว
18นี่ตัวนี้ครับ
อันนี้ก็อิงกีคือกันครับ18 นิ้ว
อิงกีดเนาะครับเนาะ
ไม่กล้องกะนี่นะครับเอ มันพอดีครับมักครับมัก
LA นะครับเบอร์ไหนครับไมค์กองครับ
ไม่กองหาเอครับหาเอ
อ๋อเบอร์หาเอครับมาเบิ่งบอกครับผม
บ
บอกครับผม
ล็อกเป็นของบอร์ด
บอดนะครับ
RDR 880ครับใช้งาน
880
มักครับ
ชอบใจครับเสียงนี้เขานิยม
ใส่ดี เสียงดีครับเขานิยม
ใส่ครับ ฟุตสวิตเลยครับ
ประหยัด ฟุตสวิตเป็นของบอร์ดคือกันครับ
2 โตครับ
F หา U หา U ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งพบกับหูกันมันเป็นรุ่นนี้ยัง
2 โตครับ ตัวนี้ ผมกับโมหูครับผมเล่นกีตาร์ครับ <laughs> นี่ครับ
นี่เสน่ห์แล้วครับใช้งานออกประจำการครับ
อาจารย์แจ็ค อันนากระเรื่องนี่ครับ
นะกระเดืองเป็นของรีโมทไต้หวันครับรีโมทไต้หวัน
ที่ไต้หวันครับ
ครับ
นาเลยครับ
นาเป็นของเพื่อนครับ
ของเพื่อนครับผม
นาเดิมมันแตก
เอาเดิมมันแตกครับผมใส่เอาของเพื่อนครับก็เบลแดงครับ
ครับครับ CMC ครับถอยมาเมื่อวานนี่
CMC ครับ ใหม่ๆเลยครับ รุ่น มิวเสียง
โปกแห่งมาลำมูครับ
ครับผม นี่ครับบรรยากาศ จานแจ็คครับผม
ครับ
รีวิวกองครับ
บทติดตามนะครับช่องยังก่อน
หล่วง Channel ครับลวง Channel ครับ
หล่วง Channel ครับฝากติดตามนำนะครับจะได้พบกับพวกวงถิ่นอุบลแบนด์นี่แหละครับอัดลงพอกันครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม
อย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาด้วยครับจิ๊บจิ๊บหก
26ครับ
บ่มีหยังครับว่าง
ครับผมขอบคุณครับ
บ่คือถิ่นอุบลแบนด์นะครับ
โอ้ยว่างคือกันครับว่างคือกันครับว่างว่างครับท่านนี้ก็ว่างครับ
งานหลาย งานหลายงานหลาย เด็กก็หลายเพิ่นว่า
โอ้ โอเคครับผมจบซ้ำนี้ครับผม
เพื่อมารีวิว